ครับผมตอนนี้เราก็ทำการ รื้อนะครับผมเอา canopy ออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการรื้อ ที่ตัวลำด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยน อะไหล่ภายในนะครับผม
แต่ตัวลำนิ่งนะครับ ขวาปล่อยเบรก ซ้ายปล่อยเบรก หันหาง ปล่อยเบรก
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่น้องชาวคนรัก RC ทุกท่าน ผมพล N สาม F DIY ทำไปเรื่อย Channel นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ FW สี่ห้าศูนย์ L นะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ไซส์ สี่เจ็ดศูนย์ หาง brushless สำหรับรุ่นนี้สามารถถอดบูมหางได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้อ่าก็จะส่งมาให้ซ่อมเซตนะครับ แล้วก็ตัววิทยุที่ใช้จะเป็น ที เอ็กซ์ สิบหก เอส นะครับผมเป็นระบบ อี แอล อาร์ เอส นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกล่องกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ครับผมนี่นะครับเปิดกล่องมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เบสนะครับหักนะครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นนะครับ ผมป้อนไฟเลี้ยงแล้วเช็คการทำงานของชุดไฟก่อนนะครับ ว่ายังทำงานปกติทุกจุดหรือเปล่านะครับ แล้วก็ค่อยๆไล่เช็คอาการ แล้วก็เซตตัวกล่องนะครับ โอเค ลุยกันครับผม ก็เดี๋ยวจะเซตค่ากล่องให้ละเอียดนะครับ แต่เบื้องต้นผมต้องเช็คก่อน ถ้าเป็นค่าหยาบๆยังไงก็ควรจะต้อง เช็คให้ละเอียด เซตให้ละเอียดนะครับผม ตัวลำจะ บินดีที่สุดนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานนานขึ้นนะครับ ตรงนี้มีการแตกร้าวด้วยนะ นี่ครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ โอเค นี่ครับ แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาครับ เพราะว่า body รุ่นนี้เป็นพลาสติก เอ บี เอส ค่อนข้างแข็งแรงเลยครับผม ครับผมก็นี่นะครับ สำหรับลำนี้นะครับ พี่เจ้าของต้องการใช้วิทยุตัวนี้ในการเล่นนะครับผม ก็เดี๋ยวก็เราทำการเอาวิทยุตัวนี้นะครับ กับระบบ receiver ของเขาออกไป แล้วก็ใช้เป็นระบบของวิทยุตัว ที เอ็กซ์ สิบหก เอส นะครับผม แล้วเราก็ทำการเดี๋ยว connect เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อทำให้กล่องมารู้จัก กับวิทยุตัวนี้นะครับผม ครับผมตอนนี้เราก็ทำการ รื้อนะครับผมเอา canopy ออกมานะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ทำการรื้อ ที่ตัวลำด้วยนะครับ เพราะว่าเราต้องเปลี่ยน นะครับ เปลี่ยน อะไหล่ภายในนะครับผม นี่นะครับก็ เบสก็ประมาณนี้นะครับ โอเคลุยครับผม แล้วก็เจอปัญหานะครับน็อตมันคาในนะครับผม นี่นะครับ ขันไม่ออกนะครับผม ตอนนี้ก็ balance base ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับ base คู่นี้นะครับ น้ำหนักดีนะครับผม เอาขึ้นตาชั่งแล้วก็ขึ้น balancer ผ่านนะครับ ครับผมตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็รื้อเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับผมเรียบร้อยหมดแล้วนะครับนี่นะครับ คือ servo เนี่ยผมเห็นว่าเขายังขยับแล้วก็ยังมีกำลังนะครับ ก็เลยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับ ก็เดี๋ยว test บินไปก่อนนะครับ ถ้าบินแล้วอาการออกไม่ไหวเนี่ยยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยน arm servo นะครับ เพราะว่า servo เนี่ยมันไม่ได้มี การแตกการอะไรให้เราเห็นนะครับ ส่วนใหญ่ servo ที่ ดูท่าจะไม่ดีเนี่ยต้องแตกร้าวนะครับ อันนี้เป็นเหมือนแค่ arm รูดเฉยๆนะครับ ตัว arm ก็ไม่ได้แตกร้าว ตัวเคสของ servo ก็ไม่ได้แตกร้าวนะครับ คิดเลยคิดว่าน่าจะยังมีกำลัง แต่ที่เหลือต้องไปวัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนยกตัวลำบินนะครับ อ่ะ นี่นะครับ ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อวิทยุ กับตัวลำนะครับ โดยเอา receiver เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะ connect กับคอมพิวเตอร์ เซตค่ากล่องละเอียด แล้วก็ calibrate ทุกอย่างใหม่หมด แล้วค่อยไปทดสอบบินนะครับ นี่นะครับผม โอเคครับ ส่วนตัว grip base ผมแก้ไขให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ที่น็อตมัน ไขไม่ออกนะครับผม ก็ทำการ เอาน็อตออกมาแล้วก็แก้ไขความฝืดตรงนั้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไป ครับ ตอนนี้ก็ Connect เข้ากับคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ Channel ของ Flight Mode เนี่ยสลับ ก็คือ Reverse อยู่นะครับ แล้วก็ ทำการแก้ไขนะครับผม เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวเข้าไปแก้ไขที่ตัววิทยุให้นะครับ ส่วนทิศทางนะครับ ก็ถูกต้องหมดแล้วนะครับผม ตอนนี้ swash plate เพี้ยนอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง องศานะครับผม ก็นิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะเซตค่าให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ตัวระนาบของตัวลำนะครับ เนื่องจากว่าตกกระแทกมานะครับ ขาสกีก็เบี้ยวนิดๆ ผมพยายามดัดให้แล้วนะครับ แต่ไม่ได้หักก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวที่เหลือจับระดับน้ำเอานะครับผม ระดับน้ำได้ตัวลำมันก็โอเค ตอนนี้นะครับค่า swash plate โอเคหมดแล้วนะครับ ทั้ง สาม จุดเป็นค่าที่ละเอียดและดีที่สุดนะครับผม ใกล้เคียง zero ที่สุด คราวนี้ค่า pitch บวกลบนะครับ ที่ต้องปรับเพิ่มนะครับ pitch บวกโอเคครับ สิบสอง กว่า แต่ pitch ลบนะครับ มีเพียงแค่ประมาณ เก้า กว่าๆเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นลำนี้ พี่เจ้าของลำนะครับ เล่นหงายท้องด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาหงายท้อง นะครับ บวกกับลำนี้นะครับ ใส่แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ก้อนใหญ่เบิ่มนะครับ เวลาหงายท้องจะเริ่มมีอาการย้วยๆนิดๆนะครับผม เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ก้อนใหญ่น้ำหนักเยอะ และลำเป็นไซส์ สี่เจ็ดศูนย์ นะครับผม pitch ลบน้อยไปนะครับ เดี๋ยวทำการเซต pitch ลบให้นะครับ ครับผม ตอนนี้นะครับก็ เซตค่าต่างๆนะครับ ในกล่องละเอียดที่สุดหมดแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับปัญหาก็ติดอยู่เพียงแค่ว่านี่นะครับเราสั่งงาน swash plate ได้หมดทุกอย่าง แต่มัน arm ไม่ได้นะครับผม อันนี้ก็เป็นเรื่องของ รีโมทแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขให้นะครับผมทำให้ arm ได้นะครับ ตอนนี้ พอเวลาเราเลื่อนโหมดเนี่ยมันก็เห็นไหมครับ เลื่อนโหมดมันก็ไฟก็ที่กล่องก็ปกตินะ เห็นไหมครับ เราเปลี่ยนโหมดได้อะไรได้นะ เห็นครับ อันนี้ก็เปลี่ยนมาที่โหมด GPS นะครับ อันนี้ก็ Manual Mode เห็นไหมครับ ก็ control ได้ แต่สั่ง arm ไม่ได้นะครับผม เพราะว่ากล่องติดรหัสนะครับ เห็นไหมครับ ตัวกล่องจะเป็นเหลืองกระพริบนะครับผม ปกติถ้า manual มันก็ต้องเป็นสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้ก็คือสั่ง arm ไม่ได้ก็มอเตอร์ไม่ยอมหมุนนะครับ เดี๋ยวทำการแก้ไขให้ครับ
ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ใช้วิทยุของ ที เอ็กซ์ สิบหก เอส นะครับผม ระบบ จี แอล ไอ เอส นะครับ อันนี้ก็ position hold นะครับ อันนี้ลมแรงนะครับ ดูจากต้นไม้ตรงนั้นนะครับ แต่ตัวลำนิ่งนะครับ ขวาปล่อยเบรก ซ้ายปล่อยเบรก หันหาง ปล่อยเบรก เดินหน้า ปล่อยเบรก ถอยหลัง ปล่อยเบรกนะครับ โอเค อันนี้วงกลมนะครับ อันนี้พื้นที่เล็กๆนะครับ แคบๆ อันนี้เล็กกว่าสนามบอลเจ็ดคนอีกนะครับ อันนี้ตรงโรงเรียนปวิตานะครับ อ่ะ ต่อมาก็เลขแปดนะครับ ซูมได้ซูมนะครับ สำหรับลำนี้นะครับ อ่า ไม่ได้เปลี่ยน servo นะครับผม เพราะว่าเจ้าของบอกว่า ขอเปลี่ยนแค่ arm นะครับ จริงๆตกกระแทกมานะครับ servo ก็ เราไม่รู้ว่ามันทำงานกี่เปอร์เซ็นต์นะ แต่เราลอง test ตัวลำแล้ว ผมก็คิดว่ามันก็ผ่านนะ ส่วนเรื่อง flip หงายท้องก็ว่ากันอีกทีนะครับ แต่เราเซตไว้ให้ตามที่พี่เจ้าของแจ้งแล้วนะครับ normal อ่ะโอเค อ่านี่นะครับ หงายท้องเตี้ยๆได้ตามโจทย์นะครับนี่ก็ประมาณสักห้าเมตรก็ flip ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นการหงายท้องแบบ professional นะครับก็คือเซตไว้แบบเหมือนจริงนะครับลงเป็นขึ้นขึ้นเป็นลง อ่าโอเค อ่าเรียบร้อยครับผมลงจอดได้ สำหรับการทดสอบนะครับของผมนี่คือไม่มีปัญหานะครับถ้าพี่เจ้าของบอกว่าให้ test ได้เลยนะครับผมก็จะ test ให้นะครับเพราะว่าถือว่าเราคุยกันแล้วนะครับถ้าอุบัติเหตุที่ชุดไฟยังไงก็ต้องตามนั้นนะครับผมก็จะต้องเป็นการซ่อมเพิ่มเติมนะครับ โอเคในกรณีนี้ก็คือชุดไฟผ่านหมดทุกอย่างนะครับ นี่นะครับบินเล่นได้เลย ครับที่เล็กๆบินเล่นได้สบายนะครับ โอเคลงจอดได้ครับ นะครับปล่อยก็เบรกนะครับ โอเคครับผม เสร็จเรียบร้อยครับผม งานซ่อมเซ็ทละเอียดนะครับผม สำหรับตัวนี้ของค่ายไฟวิง เอฟ ดับเบิลยู สี่ห้าศูนย์ แอล นะครับ ไปครับสำหรับรุ่นนี้นะครับตัว ทั้งตัว grip blade นะครับแล้วก็ตัว บูมหางเลยนะครับสามารถถอดได้แบบสะดวกสะดวก นี่ครับ เรียบร้อยเวลาใส่ก็เหมือนกันนะครับเสียบแล้วบิดแค่นั้นเอง นะครับเราจะไม่ต้องเสียเวลาขันน็อต ปึ๊บนี่แค่นี้ครับ บูมหางก็เหมือนกันครับดึงสลักตรงนี้ได้เลย เสียบก็ปึ๊บแค่นี้
ครับผมก็นี่นะครับเสร็จแล้วนะครับสำหรับการทดสอบบินนะครับผมอาการก็นิ่งตามคลิปเลยนะครับทดสอบให้หมดทุกอย่างนะครับแล้วก็สวิตช์ต่างๆนะครับผมแปะสติกเกอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วอันนี้สติสวิตช์ run นะครับผม ส่วนอันนี้ก็วงกลมเลขแปดนะครับ normal วงกลมเลขแปด อันนี้ก็ return home GPS สาม ดี ตามตำแหน่งนี้เลยนะครับผม ส่วนอันนี้ก็คือหงายท้องนะครับผม ดีดขึ้นมาเพื่อหงายท้อง ดีดลงไปเพื่อกลับเป็นท่าเดิม โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ มาเล่น อาร์ ซี ครับเพื่อนๆ พี่ๆ สวัสดีครับ
ทำไปเรื่อย Channel ลาเพื่อนๆเท่านี้นะครับผม ถ้าชอบนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอื่นๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ